บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต อี พี นี้ เรื่องราวของการ ทราบถึงสาเหตุที่ทำให้ หัวใจของเรานั้นแข็งกระด้าง ซึ่งมีปัจจัยหลายอย่างด้วยกัน ปัจจัยที่หนึ่ง การที่เรานั้นหัวเราะเยอะเกินไป ปัจจัยที่สอง การฟังดนตรีที่ไร้สาระ สาม การมีเพื่อนที่ไม่ดี สี่ การที่ อยู่กับอาหาร ทานอาหารอย่างฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือยเรื่องอาหารนั่นเอง ห้า บาป การทำบาปและการฝ่าฝืน บ่อยๆ ทำให้เป็นสาเหตุ ให้หัวใจนั้น แข็งกระด้าง ปัจจัยที่หก การ มีความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้เชื่อมโยงไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปัจจัย ข้อที่เจ็ด นั่นก็คือการละเลยอัลกุรอาน ไม่ได้อ่านไม่ได้ทำความเข้าใจและไม่ได้ศึกษาเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน และข้อสุดท้าย การที่เรานั้นละโมบ ในเรื่องราวของดุนยา ไม่มีความพอเพียง อยากได้แล้วอยากได้อีก จนกระทั่ง หัวใจเรานั้นแข็งกระด้าง แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์ อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่เจ็ดสิบแปดซึ่งมีใจความว่า และหลังจากนั้นหัวใจของพวกเจ้าก็แข็งกระด้าง เหมือนกับหิน หรือแข็งยิ่งกว่าหิน นี่คือสิ่งที่อยากจะให้เราได้ พึงระวังและก็ตระหนักให้มากๆและห่างไกลจาก เก้าข้อ ที่ทำให้หัวใจของเรานั้นแข็งกระด้าง เพื่อให้เรานั้นหัวใจอ่อนโยน อยู่ในผู้หนึ่งของความ ตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม สำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์